นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวถึงชีวิตผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด ในข้อนี้เนี่ยเราได้ฟังว่าปัญญาเนี่ยมันมีอยู่3หัวข้อมี3ส่วนหลักๆใช่ไหมว่าเกิดมาจากสุตตมยปัญญาจินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาสุตตะคืออะไรการศึกษาเรียนรู้หาข้อมูล ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้การหาข้อมูลก็เป็นเรื่องที่สำคัญใครที่มีข้อมูลไวกว่าใครที่ศึกษาเรียนรู้ได้มากกว่าก็จะมีการตัดสินใจที่ถูกต้องได้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ข้อมูลต่างๆมันก็ต้องมาผ่านกระบวนการวิเคราะห์นะ จินตมยปัญญาเอามาคิดวิเคราะห์ให้ดีว่ามันใช่ไม่ใช่ เพราะข้อมูลมันมีทั้งฝ่ายที่เป็นของจริงและของหลอก ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์เนี่ยเขาเคย จะเรียกว่า พยายาม รวบรวมข้อมูล มาดูพฤติกรรมการใช้ พวกสังคมออนไลน์ของมนุษย์ ปัจจุบันนี้มนุษย์โดยส่วนใหญ่นะ เราจะถูก พวก ท่านใช้คำว่า อะไรนะAI หรือพวกเนี้ย ที่เป็น ระบบสื่อสารเนี่ย ครอบคลุมสภาวะอารมณ์ครอบคลุมสภาวะความคิด เขาเคยไปวิจัยไปวิเคราะห์สมมุติว่า เราเนี่ยชอบ เรื่อง ดอกไม้ พอเราไปค้นหาคำว่าดอกไม้สักพักหนึ่งไอ้เรื่องดอกไม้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 มันก็จะมาหาเราเต็มไปหมดเลยนะถ้าเราบอกว่าเราชอบดอกไม้สีแดง มันก็จะมีแต่เรื่องสีแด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 งเสื้อผ้าสีแดงสีแดงสีแดงมานะเป็นตัวยื่นเสนอให้เรา เขาบอกมันวิเคราะห์ได้ขนาดนั้นว่าเราชอบอะไรยินดีอะไร เนี่ย มันตรวจเจอตรวจถึงความรู้สึกขนาดนั้น แล้วคนเนี่ยพอถูกหล่อหลอมไปด้วยสิ่งที่ตนเองชอบทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะไปจมอยู่ในความรู้สึกอย่างนั้น อย่างเช่นอย่างที่บอกไปว่าเราชอบต้นไม้ เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกบนอยู่กับต้นไม้นั้นนะ อารมณ์มันก็จะอยู่ประมาณนั้น แต่จะมีสักกี่คนล่ะอ๋อเราชอบธรรมะนะค้นหาธรรมะมีแต่ธรรมะธรรมะพอเจอธรรมะมันเลื่อนหนีเลื่อนหนี เนี่ยถ้ามีคนสักล้านคนมันค้นธรรมะศึกษาเรื่องธรรมะธรรมะมันก็ดีแต่น้อยคนเนี่ยพอเจอธรรมะเอาเลื่อนหนีไปหาดูละครดีกว่าเป็นหนังดูคลิปดีกว่าไปดูอย่างอื่นๆดีกว่าอะไรอย่างนี้ไง ดังนั้นแต่สิ่งเหล่านี้มันมีผลต่ออารมณ์ของมนุษย์พอเราคุ้นเคยกับสิ่งไหนบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราก็จะรู้สึกอินอยู่กับมันคุ้นเคยอยู่กับมันเหมือนคนที่เขาเลี้ยงสุนัขอะ เลี้ยงทุกวันคุ้นเคยทุกวันเล่นกับมันทุกวันทุกวันพอวันหนึ่งพอสุนัขตายไปไง เสียใจร้องห่มร้องไห้อย่างนี้เป็นต้น นั่นแหละมันก็ตรวจไปถึงขนาดนั้น เราก็เอาข้อมูลทั้งหลายเหล่านั้นน่ะจากสุตตะ สุตตะหมายถึงว่าการศึกษาเรียนรู้การฟังการอ่านอะไรพวกนี้มาแล้วก็ต้องมาจินตะนะ สุตตะเนี่ยมันเป็นเหมือนการเอาข้อมูลดิบเข้ามา มันก็เป็นเหมือนปัญญาในระดับพื้นหนึ่งพื้นฐานหนึ่ง มาสู่กระบวนการวิเคราะห์เรียกว่าจินตมยปัญญาพอเรารู้จักใช้วิเคราะห์มากเข้ามากเข้า มันก็จะเกิดผลเห็นข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆมากขึ้น สุดท้ายมันก็เข้าไปสู่กระบวนการที่ดีที่สุดคือต้องภาวนามยปัญญาภาวนาคือเอาไปถึงขั้นการรู้แจ้งเห็นจริง ถ้าเป็นมองเป็นข้อมูลปัจจุบันเขาเรียกรู้ทะลุปลุโปร่งจริงๆว่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไรท่ามกลางมันคืออะไร สุดท้ายข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยมันใช่ไม่ใช่ เหมือนคนบอกว่า กิน อะไรล่ะกินไข่ วันละฟอง เราจะเกิดโรคนี้ สมมุตินะ แล้วมันจริงไหมมันก็ต้องไปหากระบวนการขั้นตอนหาหลักฐานมันขึ้นมา บางพวกก็บอกเอ้ยกิน6ฟองก็ได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปสู่กระบวนการเหมือนกัน แต่สุดท้ายถ้าเป็นภาวนามยปัญญาเนี่ยมันคือเรื่องของการปฏิบัติ คือจิตต้องนิ่งสงบพอนิ่งสงบแล้วมันถึงจะพบความสว่างความสว่างนั่นแหละมันถึงจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วมันจะเห็น ถึง อาสวะกิเลสทั้งหลายไปกำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายได้ระดับปัญญานี่มันเป็นขั้นลึกซึ้งเข้าไปอีกนะ แต่ว่าปัญญาในความหมายนี้ นะในอาวัลกสูตรเนี่ย นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวถึงชีวิตของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด เอ๊ะท่านว่ามันประเสริฐสุดอย่างไร แล้วเนื้อเรื่องเนี้ยมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกับ การดำรงชีวิตของคนเรา ในสถานการณ์โควิด -19 อย่างไร พี่อยากจะให้ฟังเรื่องนี้นะ อรรถกถามหาโพธิชาดกว่าด้วยปฏิปทาของผู้นำและโดยเฉพาะความเป็นผู้นำ ที่โลกปัจจุบันนี้โอ้โหกำลังวุ่นวายเนาะผู้นำ จะนำกันไปยังไงอะไรยังไงแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันโอ้โหมันก็วุ่นวายกันไปทั้งโลก นะโดยประเทศข้างๆบ้านแล้วก็กำลังวุ่นวายกันอยู่นะ <laughs> ก็ในการนั้นพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่ในการบัดนี้เท่านั้นถึงในการก่อนตถาคตก็เป็นผู้มีปัญญาสามารถย่ำยีวาทะของคนอื่นได้เหมือนกันดังนี้จึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้ว่า ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัต ทรงเสวยราชสมบัติในเมืองพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ผู้สูงสุดมีทรัพย์สมบัติประมาณได้80โกฏในแคว้นกาสี ก็เกิดมาเป็นคนรวยนะไม่ได้เกิดมาเป็นคนจน มารดาบิดาทำการตั้งชื่อพระโพธิสัตว์นั้นว่าโพธิกุมาร โพธิกุมารนั้นเมื่อเจริญวัยเติบโตได้ศึกษาเล่าเรียนศิลปศาสตร์ในเมืองตักกศิลาจนจบแล้วกลับมาครอบครองเรือนอยู่ในการต่อมาได้ละความสุขอันเกิดแต่กามเสียแล้วเข้าไปยังหิมวันตประเทศบวชเป็นปริพาชก บวช เป็นนักบวชตอนนั้นไม่ได้บวชในพระพุทธศาสนาเข้าใจว่าพุทธศาสนาไม่บังเกิดขึ้น ก็บวชเป็น นักบวชชุดขาวว่างั้นเถอะ มีเง่าไม้และผลไม้ในป่านั้นนั่นเองเป็นอาหารอยู่ได้เป็นเวลานานพอถึงฤดูฝนจึงออกจากป่าหิมพานต์แล้วเที่ยวจาริกไปจนได้ถึงกรุงพาราณสีโดยลำดับเข้าไปอยู่ในพระราชอุทยาน อยู่ในป่า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยผลหมากรากไม้ ครั้นกาลเวลาต่อมาเนี่ย เมื่อถึงฤดูฝนโดยส่วนใหญ่นักบวชที่อยู่ในป่าก็จะพากันหลบออกจากป่าเพื่อมาอยู่ใกล้หมู่บ้าน ด้วยความที่หน้าฝนเนี่ยมันหาอาหารลำบากแล้วก็ภัยต่างๆมันเกิดได้ง่ายทั้งน้ำป่าไหลหลากทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะพวกเหลือบยุงทากต่างๆพวกนี้มันมาก ก็มาอยู่พระราชอุทยานอยู่ป่าเหมือนกันแต่เป็นป่าใกล้เมืองเขาเรียกเป็นพระราชอุทยานของกษัตริย์ ในวันรุ่งขึ้นเที่ยวไปภิกษาจารในพระนครโดยความเหมาะสมแก่ปริพาชก จนถึงประตูพระราชนิเวศพระราชาประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชรทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์นั้นทรงเลื่อมใสในกิริยาอันสงบเสงี่ยมของท่านรูปนั้นจึงตรัสสั่งให้ราชบุรุษไปนิมนต์ท่านเข้ามายังที่ประทับของพระองค์ ทรงกระทำปฏิสันถานได้ทรงสดับธรรมกถาเล็กๆน้อยๆแล้วทรงถวายโภชนะมีรสชาติอันเลิศต่างๆแล้ว พระมหาสัตว์รับภัตตาหารแล้วคำหนึ่งว่าขึ้นชื่อว่าราชกุลนี้มีความผิดที่จะเกิดแก่ตัวเรานะมีความผิดมากคือไปเนี่ย โอ้โหภัยรอบทิศเลยนะ ยิ่งเข้าไปใกล้สิ่งเหล่านี้เท่าไหร่เนี่ย ภัยมันมีมากเท่านั้น ท่านก็รู้ตัวนะ ด้วยความที่เคยเป็นตระกูลที่รวยมาก่อน แล้วสละสมบัติออกบวชเนี่ย ก็รู้ว่าการเข้าไปในราชกุลเนี่ยมันมีภัยรอบทิศทาง ทั้งหมู่ปัจจามิตรก็มีมากมายเห็นไหม แล้วคนที่เป็นศัตรูที่คอยจ้องทำลายเนี่ยมันมีเยอะ ใครหนอจักช่วยบำบัดทุกภัยที่จะเกิดขึ้นแก่เราได้ แม้ท่านเองคือรู้ว่ากษัตริย์นั้นศรัทธาแล้ว แต่ทำยังไงที่เราจะอยู่ในสถานะอยู่ในสถานภาพตรงนั้นได้ ก็มองหาพวกเหมือนกัน ใครนะที่จะพอที่คอยสนับสนุนส่งเสริมถ้าถึงคราวที่เรามีเหตุเพศภัยขึ้นมา พระโพธิสัตว์นั้นได้มองเห็นสุนัขสีเหลืองตัวหนึ่งซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพระราชาอยู่ในที่ใกล้ๆจึงหยิบข้าวสุกก้อนหนึ่งก้อนใหญ่แสดง ท่าทีล่อหลอกให้สุนัขนั้น พระราชาทรงทราบอาการนั้นจึงให้คนนำเอาภาชนะมาใส่พัดแล้วให้แก่สุนัขนั้น มองหาคนที่จะเป็นมิตรเนี่ยไปวันแรกมันยังมองไม่เจอ เห็นสัตว์นะเห็นสุนัขสีเหลืองตัวนี้เอ๊ะเข้าท่าดี ก็เอาข้าวนะเพื่อจะให้มันทำความคุ้นเคยกับสุนัข พออาการท่านจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยกษัตริย์ก็ให้คนเอาภาชนะมา ใส่ข้าวเลี้ยงสุนัข เพราะรู้ว่าฤาษีหรือว่าปริพาชกท่านนี้ชอบ ที่จะเลี้ยงสัตว์ แม้พระมหาสัตว์ทำภัตกิจของพระราชาพระองค์นั้นให้สำเร็จลงแล้วแม้พระราชาทรงรับปฏิญญาของมหาสัตว์นั้นเรียบร้อยให้ช่างสร้างบรรณศาลาไว้ในพระราชอุทยานภายในพระนครนั้นแล้วทรงถวายเครื่องบริขารสำหรับบรรพชิต นิมนต์ให้มหาสัตว์นั้นอยู่ประจำในที่นั้น ก็พระราชาได้เสด็จไปยังที่บำรุงของมหาสัตว์นั้นวันละ 2-3 ครั้งทุกๆวัน ดูท่านก็มีพื้นฐานใจดีนะกษัตริย์ท่านนี้ เห็นแล้วก็เกิดความศรัทธา พอได้ยินได้ฟังได้สนทนาธรรมเกิดความรู้สึกเอ้ยมันเลื่อมใส นักบวชท่านนี้มีของดีนี่มีความดีอยู่ ก็ให้คนไปสร้างที่พักอะไรให้เรียบร้อยนิมนต์มา รับภัตตาหารที่พระราชอุทยานที่พระราชนิเวศยังไม่พออีกนะมีเวลาว่างก็แวะเวียนไปสนทนาธรรม เนี่ยวันละ 2-3 ครั้งนะทุกๆวัน ก็พอถึงเวลาฉันพระมหาสัตว์ขึ้นนั่งบนพระแท่นสำหรับพระราชาแล้วฉันโภชนะของพระราชาอยู่เป็นประจำทีเดียว ทำอย่างนี้จนล่วงเลยเวลาไปได้12 ปี อุปถัมภ์อุปถากันศรัทธากันอยู่ถึง12 ปี และเกิดความคุ้นเคยจนกระทั่งให้ปริพาชกท่านเนี้ยขึ้นไปนั่งแท่น ที่กษัตริย์ขึ้นไปนั่งนะ เป็นกรณีพิเศษเลย คุ้นเคยกันอยู่12 ปีจนพระราชาพระองค์นั้น มีอมาตย์5 คนทำการสั่งสอนอรรถและธรรม12 ปีในช่วง12 ปีก็ฟังเทศน์ฟังธรรมความคุ้นเคยรู้จักกัน ตัวแปรมันก็คืออมาตย์5 คน ที่กษัตริย์สถาปนาตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษา บรรดาอมาตย์5 คนนั้นคนหนึ่งเป็นอเหตุกะวาที เดี๋ยวท่านจะขยายความมันจะมีตอนท้ายว่าอเหตุกะวาทีเนี่ยเขากล่าวว่าอย่างไร นะเป็นพวกที่กล่าวเรื่องราวที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยนะ คนหนึ่งเป็น อิสรกรณวาที คนหนึ่งเป็นปุเพกตะวาทีคนหนึ่งเป็นอุเฉทกะวาทีและอีกคนหนึ่งเป็นขัตตวิชวาที ในบรรดาอำมาตย์5คนนั้นอำมาตย์ผู้เป็นอเหตุกะวาทีสั่งสอนมหาชนให้ถือเอาอย่าง ว่าสัตว์เหล่านี้เป็นผู้หมดจดในสงสารอำมาตย์ผู้เป็นอิสระกรณวาทีสั่งสอนมหาชนให้ถือเอาอย่างนี้ว่าโลกนี้พระเจ้าเป็นผู้สร้างเนี่ยความสอนของเขาแต่ละคนนะอำมาตย์ผู้เป็นปุเพกตวาทีสั่งสอนมหาชนให้เอาอย่างนี้ว่าความสุขหรือความทุกข์ของสัตว์เหล่านี้เมื่อจะเกิดขึ้นมาย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุที่ตนทำไว้ในปางก่อนนั่นแหละ อันนี้ก็ดูเหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวไปดูคำถามคำตอบตอนท้ายว่า ไอ้ความสุดโต่งของเขาคืออะไร อำมาตย์ผู้เป็นอุเฉทกะวาทีสั่งสอนให้มหาชนถืออย่างนี้ว่าขึ้นชื่อบุคคลผู้จากโลกนี้ไปยังโลกหน้าย่อมไม่มี โลกนี้ย่อมขาดศูนย์ไอ้พวกนี้ความเชื่อถามว่าปัจจุบันมีไหมเอ้ยมันมีอยู่นะไอ้พวกที่บอกโลกหน้าไม่มีมันก็ยังมีอยู่ในปัจจุบัน อำมาตย์ผู้เป็นขัตยวาทีขัตตวิชวาทีสั่งสอนให้มหาชนเอาอย่างนี้ว่าบุคคลควรฆ่ามารดาบิดาแล้วมุ่งทำประโยชน์ของตนเองอย่าง องค์ของตนเองถ่ายเดียวเถิดโหหนักเลยอันนี้นะระดับโลกันเลยนะเนี่ย สั่งฆ่าอย่างนี้เลยอำมาตย์ทั้ง5คนนั้นดำรงอยู่ในตำแหน่งผู้พิพากษาอัดคดีแทนพระราชา เนี่ยก็ แม้เป็นที่ปรึกษาราชการยังไม่พอโดยตำแหน่ง คือได้เป็นผู้พิพากษา แต่ดูดิความคิดขนาดนี้เป็นผู้พิพากษา แทนกษัตริย์ด้วยนะถือว่าเป็นใหญ่เลย แต่กลับพากันกินสินบน ตัดสินความทำคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของและทำคนที่เป็นเจ้าของไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะความคิดความเชื่อมันเพี้ยนไปแล้วเนี่ยไม่ได้กลัวบุญกลัวบาปและเอาชีวิตในโลกปัจจุบันเป็นตัวตั้งเห็นไหมล่ะก็เขาเรียกว่ากินสินบาทค่าสินบน โอ้ใครให้ฝั่งไหนเยอะให้ ก็เป็นฝ่ายชนะคดี แล้วก็รู้กันอยู่ว่าไอ้ การตัดสินคดีความปัจจุบันเนี่ยมันยากที่จะเอาความยุติธรรมจริงๆมันก็ว่ากันไปตามหลักฐานพยานอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ ไปศึกษาเรียนรู้กันแล้วกันดีที่สุดก็จะไปยุ่งมาเลยพวกคดีความพวกนี้นะ <laughs> โอ้มันยัดเยียดอะไรยังไงก็ได้มนุษย์นี้ ครั้นวันหนึ่งบุรุษคนหนึ่งเป็นผู้แพ้คดีความเพราะถูกโกงเห็นพระมหาสัตว์เที่ยวภิกษาจารเข้าไปยังพระราชนิเวศจึงไหว้พลางลำพันว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญท่านมาฉันในพระราชนิเวศเพราะเหตุไรจึงได้แต่แลดูพวกอำมาตย์ผู้วินิจฉัยคดีรับสินบนทำชาวโลกให้ฉิบหายอยู่เล่า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นเจ้าของแท้ๆแต่กลับถูกอำมาตย์5คนรับสินบนจากมือของลูกความโกงแล้วทำให้ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นเจ้าของ หาที่พึ่งไม่ได้ หาที่พึ่งไม่ได้เห็นนักบวชปริพาชกเนี่ยเข้าออกเข้าออกพระราชวังอยู่ถึง12ปีนะเห็น ก็เลยไม่รู้จะไประบายที่ไหนก็ไปถามว่า แต่ปัจจุบันก็คงจะเรียกว่าเป็นหลวงพี่ประมาณเนี้ยนะ หลวงพี่หรือหลวงพ่อ ทนได้ยังไง เนี่ยเห็นอำมาตย์เนี่ยคนเข้าไปกินข้าว ไปรับอาหารในรั้วในวังเห็นอำมาตย์เขารับสินบน ตัดสินคดีความแพ้กันอย่างเนี้ยท่านทนได้ยังไง ท่านเป็นเหมือนถ้าพูดบอกว่าใจท่านยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมอะไรประมาณนั้น <laughs> ยังรับสภาพนี้ได้อยู่ไหมโอ้โหก็ไปปลุกระดม นักบวช เอ๊ะมันจะปลุกระดมขึ้นไหมเนี่ยแล้วก็ อำมาตย์5คนเนี่ยจะมีตัวแปรอะไรที่ ทำให้ พระโพธิสัตว์ของเรา ขนาดไหนโอ้โหเรื่องราวต่อไปนี้มันโอ้ยิ่งกว่าละครนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในตอนหน้าเพราะว่าตอนนี้มันหมดเวลา